พากันดูดีๆนะพระเราชีเราสามเณร <coughs> กะประมาณในการคบฉันของตัวเราเอง อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง ได้บังไม่ได้บังก็พยายามฝึก ตัวเราฝึกใจของเราฝึกกายของเรา จากน้อยๆไปหามากๆฝึกวันนั้นฝึกวันนี้ฝึกทีละนิดทีละหน่อย ฝึกความเป็นระเบียบฝึกความเสียสละ ฝึกมองโลกในทางที่ดี ต่อไปข้างหน้าก็ฝึกคิดจัดระบบระเบียบของความคิดของอารมณ์จัดระบบระเบียบของใจ ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง ทำไมใจถึงเป็นทาสของกิเลส อะไรเป็นบุญอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลเราต้องพยายามมองให้ออกให้รู้ใจของตัวเรา เจริญสติเข้าไปรู้ใจเข้าไปหมั่นอบรมใจพร่ำสอนใจของตัวเราอยู่ตลอดเวลาทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายนอกจากจะนอนหลับ พยายามรู้กายรู้ใจแล้วก็แก้ไข ตัวเราอยู่ตลอดเวลา <coughs> อากาศก็เริ่มร้อน พระเราชีเราก็ไปช่วยกันสร้างองค์หลวงปู่ใหญ่ที่บ้าน น้องกลอยบ้านแดงบ้านน้องกลอย เมื่อวานนี้ก็ เท เสาเทพื้น ก็คงจะได้ เทไปได้เยอะอยู่ก่อนจะถึงสงกรานต์ หลังจากสงกรานต์ปลายเมษาก็คงจะได้ขึ้นองค์พระ พวกเราก็ไปร่วมกันช่วยกันทั้งญาติโยม อยู่ใกล้อยู่ไกลก็พากันไปช่วยกัน หลวงพ่อก็ขอขอบคุณมากๆเลย ส่วนที่เหลืออยู่ทางวัดพระเราก็ไปช่วยกันรดต้นไม้ให้หน่อยนะ รดต้นไทรที่ปลูกใหม่ที่ลานจอดรถทางลานพระมหากษัตริย์ จะว่าเคลียร์งานทางโน้นเสร็จก็จะได้มา ทางองค์พระมหากษัตริย์พระเราว่างๆที่อยู่ทางวัดก็ไปช่วยกันรดต้นไม้ให้หน่อย รอเทวดาลงมา อีกไม่นานเดี๋ยวตายก่อน พยายามช่วยกัน พวกเราก็ช่วยกัน ในวันข้างหน้าก็จะได้รับความร่มรื่นร่มเย็น ความร่มรื่นร่มเย็นบังเกิดขึ้นใครๆก็อยากจะมาอยู่มาอาศัยเพราะว่าเย็น เย็นแล้วก็มีความสุขคนเราจะเอาตั้งแต่ผลแต่การดูแลรักษาตนไม่ค่อยจะสนใจ ที่ไหนมีความ ร่มรื่นร่มเย็นก็แสวงหาไม่ยอมพยายามทำให้มีให้เกิดขึ้น ต้องพึ่งตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นคนขยันหมั่นเพียร อยู่ที่บ้านที่ทำการทำงานที่ไร่ที่นา เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเราให้ได้ก่อนในระดับหนึ่ง อย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง ช่วยกันรดต้นไม้ให้หน่อยทุกต้นนั่นแหละต้นไทรที่ปลูกใหม่ พยายามรดให้ได้ทุกวันทุกวัน พระเหล่าชีเหล่า ส่วนทางสวนมะลิวัลย์นั้นก็ เขาก็จะเลี้ยงตัวเขาเองได้ ออกดอกปีหน้าคงจะเต็มสวนปีนี้ก็เยอะเหมือนกัน ยังไม่ได้เดินไปหลายวัน ดอกไม้ยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าร่วงหมดแล้วก็ไม่รู้นะ กลางคืนนี่เดินไปเนี่ย จะหอมมากทีเดียวต้นชมนาท ต้นกะละเวก ไม้นานาพันธุ์ ออกดอกหอม ในวันข้างหน้าถ้าไม้ขึ้นเต็มให้ร่มเงานี่จะเป็นสวนที่สวยงามน่าอยู่น่าอาศัย คนรุ่นใหม่รุ่นหลังมาก็จะได้ไม่ได้ลำบากมาดูแลรักษาสร้างสรรค์โต พวกเราก็ดำเนินเอาไว้ จากความไม่มีเราก็ทำให้มีจากความไม่น่าอยู่ก็ทำให้น่าอยู่ อาศัย อานิสงส์ของทุกคนมาช่วยกัน อย่ามา พากันทำลายจงมาช่วยกันดูแลรักษา อะไรไม่ดีก็ช่วยกันให้มันดี มันทำดีไม่ได้ก็อุเบกขา พระเราก็เหมือนกันชีเราก็เหมือนกันทุกเรื่องในชีวิตตั้งแต่ตื่นขึ้นมาความเป็นอยู่ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ที่อยู่ที่กินที่ถ่ายที่เยี่ยว อันนี้เป็นความ สมบูรณ์ทางสมมุติถ้าสมมุติไม่สมบูรณ์แล้วก็ลำบาก ที่พักไม่สมบูรณ์ก็ลำบากที่อยู่ที่กินไม่มีก็ลำบาก จะฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลากิเลสก็ยิ่งยากเข้าไปอีก มันเกี่ยวเนื่องกันหมดทุกอย่าง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่ง หมดลมหายใจ ถ้าปากท้องยังหิวโหยอยู่การฝึกหัดปฏิบัติ จะไปละกิเลสมันก็ลำบาก เราต้องพยายามให้บริบูรณ์ทุกอย่างถึงจะมีไม่มากมีค่ามีราคาไม่สูง เราก็ช่วยกันดูแล สร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความเสียสละสร้างความอดทน ให้มีให้เกิดขึ้น อย่าไปขวางโลก พยายามดำเนินใจให้ตามกระแสธรรมมองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง ขยันหมั่นเพียร เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูก มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นที่ผิดเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูก สัมมาทิฏฐินี่มีสองระดับความเห็นถูกระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมของพระพุทธองค์ต้องเป็นความเห็นถูกที่ใจ คลายออกจากขันธ์ห้า แยกรูปแยกนามทำความเข้าใจละกิเลสให้หมดนั่นถึงจะถูกต้องตามหลักธรรม แต่ในหลักของสมมุติก็ถูกในระดับของสมมุติ แต่ยังไม่กระจ่างในหลักธรรม เราก็ต้องพยายามดู อย่าไปมองข้าม ในสิ่งเล็กๆน้อยๆวันนี้ยายติ่งใครจะพายายติ่ง ไป แลกตังค์ให้หน่อย เอาตังค์เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ที่เก็บสะสมมาตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่ งานกฐิน จะไปแลกเอามาไว้ทำโรงทานที่หลวงปู่ใหญ่บ้านหนองกลอย ก็คงจะได้ มีหลายเยอะอยู่ จะได้อานิสงส์กันมากมาย เงินเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ที่เก็บรวบรวมมาไว้ถึงเวลาก็เอามาทำโรงทาน นี่ใครจะพาไป ให้พายายติ่งไปหน่อยนะ ช่วยกัน ไปช่วยกันยก ไปยกออกมาหลวงพ่อเตรียมไว้ให้แล้วแหละ จะยกเข้าโรงทานให้หมด เก็บเอาไว้รวมเอาไว้จาก บาท2 บาท3 บาทมันก็เป็นก้อนใหญ่แล้วก็เอามาทำโรงทาน ได้ เลี้ยงหมู่เลี้ยงคณะเลี้ยงญาติเลี้ยงโยมที่มาช่วยงานกัน ทางทหารก็แม่ทัพน้อยแม่ทัพใหญ่ทางโคราชท่านก็ได้ให้บริวารไปช่วย วันละ20 กว่าคน ก็เป็นอานิสงส์ ทุกคนก็หล่อหลอมรวมกัน มีโอกาสเปิดให้สถานที่เปิดให้การเวลาเปิดให้ นี่ลำบากสักระยะหนึ่งความสุขก็จะตามมา ทุกคนก็จะได้มีความสุขกัน ก็คงจะไม่นาน ประมาณเข้าก่อนเข้าพรรษาก็คงจะเห็น ก็คงจะเกือบเสร็จ ถ้าได้วางรากฐานแล้วก็อะไรก็จะดำเนินไปได้ง่ายขึ้น ลำบากทุกคนก็อดทนสักหน่อยหนึ่ง อากาศก็ร้อน สร้างอานิสงส์สร้างตบะสร้างบารมีกัน อะไรที่จะเป็นประโยชน์อะไรที่จะเป็นบุญเราก็รีบทำรีบขวนขวาย อยู่ที่วัดคนอยู่ที่วัดก็ช่วยกัน ช่วยกันดูแลความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยยังเหลืองานอีกเยอะในวัดของเราที่จะต้องทำทั้งดูแลต้นไม้ ทั้งการดูแลที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ก็ทำไว้ให้พวกท่านนั่นแหละ ไม่ได้ทำให้ใครหรอกใครมาใครไปก็จะได้มีความสุข ไม่ใช่ว่า ไอ้พากันทำลาย จงพากันช่วยกันดูแล เคยสร้างบุญร่วมกันมาถึงได้มาอยู่ร่วมกัน อีกสักหน่อยก็ต้องได้พัดภาคจากกันไม่ได้พัดภาคจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พัดภาคจากกันตอนตาย เป็นกฎของไตรลักษณ์เราต้องพยายามให้ใจของเรามันตายจากกิเลส คลายจากความโลภความโกรธความทะเยอทะยานอยาก มันพร่ำสอนใจของเราตลอดเวลา ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ยิ่งเวลารับประทานข้าวปลาอาหาร กายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยากเราก็ต้องดู ใจเกิดความอยากเมื่อไหร่เราก็ต้องรีบดับรีบแก้ไข รีบปรับปรุง ตัวเรา อะไรคือใจอะไรคือปัญญาอะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมา สติปัญญาแหลมคมเร็วไวเฉียบขาด ด้วยการเจริญพรหมวิหารไปในตัวมองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดี ค่อยปรับสภาพจิตใจของเราไปเรื่อยๆไม่เห็นแก่กินไม่เห็นแก่นอนไม่เห็นแก่ตัว พยายามเอา จากความไม่มีก็มีมาเพิ่มกันเยอะแยะมากมาย ก็ช่วยกันดูแลอนุเคราะห์กันไป เท่าที่เราทำได้ วิ่งตามขัดเกลากิเลสของตัวเราก็หนักพอแรงแล้วจะให้ไปวิ่งขัดเกลากิเลสของคนอื่นนั้นใช้การไม่ได้ต้องขัดเกลาตัวเราแก้ไขตัวเรา ปรับปรุงตัวเรา อนุเคราะห์ตัวเรา ให้ได้เสียก่อนก็ล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะ สอนตัวเราให้ได้อย่าไปเที่ยวกลาง โดยอำนาจของกิเลสมีตั้งแต่คนโง่ มาฝึกฝนตัวเราแก้ไขตัวเรา มากูเก่งมึงเก่งแล้วก็ตีกันตายอยู่งั้นนะ อย่าให้มี ตีกันทะเลาะกันทุกวันกินข้าวอิ่มเห็นไหมประเทศชาติของเรา ยังไม่หยุดเลยกินข้าวอิ่มแล้วก็ว่ากันตีกันอยู่งั้นนะกูดีมึงดีมันโง่หมดทั้งคู่นะ ถ้าไม่โง่ไม่หลงไม่ไปทะเลาะกันหรอกไม่เอาคำสอนของพระพุทธองค์เข้าไปแก้ไข ละกิเลสภายในให้มันได้มองโลกในทางที่ดีอะไรไม่ดีก็รีบแก้ไข ไม่ฆ่ากันไม่ตีกันไม่ยิงกันมันก็จะตายอยู่แล้ว พวกเรามีโอกาสก็พากัน มาสร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์กันมากมาย สนามรบอยู่ที่กายของเรานะ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดมันยกกองพลของทัพมานะกำลังสติของเราจะ ประหัตประหารกับมันได้ยังไงตรงนี้สำคัญนะ กิเลสมันมารูปแบบไหนเราจะแก้ไขอย่างไร สนามรบอยู่ในกายของเรานี่มีความสุข สนุกทั้งสร้างบุญสร้างกุศลสร้างอานิสงส์กันมากมาย ยังจะมากูเก่งมึงเก่งกิเลสมันเล่นงานเอาอยู่ตลอดเวลาไม่รู้จัก จะพากันดื้อรั้นสามเณรก็ ท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณบอกอย่างไงก็ให้ทำตาม พากันไปดูแลไอ้กิ่งไม้อยู่ข้างหลังไอ้น้ำประปาตั้งหลังห้องส้วมห้องน้ำเยอะแยะ ไปช่วยกันเก็บออกไปเผาให้หน่อยนะ กิ่งไม้แห้ง ที่มันหักมันร่วงมันหล่น เมื่อวานนี้ก็เดินไปดูอยู่ก็ยังเหลือเยอะอยู่ ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่องแล้วก็ให้เป็นธรรมชาติที่สุด นั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมืออย่าไปมองข้าม เราพยายามสร้างความรู้ตัวตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่พอรู้ตัวปุ๊บ รู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกปั๊บนั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย พยายามฝึกความรู้สึกตัวพังเผลอเริ่มใหม่ความรู้สึกตัวพังเผลอเริ่มใหม่ ส่วนใจนั้นเขาเกิดเกิดดับดับส่วนขันธ์ห้านั้นเขาก็เกิดเกิดดับดับถ้ากำลังสติของเราต่อเนื่องเราก็จะไปเห็นรู้ลักษณะใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไรใจที่ส่งออกไปภายนอกเป็นอย่างไรความคิดอาการของขันธ์ห้าผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร อันนั้นเอาไว้ทีหลังขอให้เรามีกำลังสติให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่ขณะทุกขณะลมหายใจเข้าออกซึ่งเรียกว่าทุกขณะจิต ทุกขณะลมหายใจเข้าออกจนเอาไปประหัตประหารกิเลสเอาไปหมั่นพร่ำสอนใจของเราได้ใจอยู่ในโอวาทของสติปัญญาของเราได้นั่นแหละ จนมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงได้นั่นแหละใจเขาถึงจะยอมวาง ยอมวางทิฏฐิวางมานะละการเกิดดับความเกิดหนุนกำลังสติปัญญาไปเกิดแทน มีความคิดที่เกิดจากใจเกิดจากขันธ์ห้าตรงนั้นเป็นความคิดที่หลงอยู่ ความคิดตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานี่ไปทำหน้าที่แทนตัวหลังนี่แหละยังไม่มีมากยังไม่ชำนาญ ไม่เท่าทันตัวเก่า ก็เลยพังเผลออยู่ตลอดเราพยายามมาศึกษามาทำความเข้าใจ ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายเป็นเรื่องของเราทุกคนไม่ใช่เรื่องของคนอื่น เรื่องของคนอื่นนั้นเป็นส่วนประกอบ ในระดับของสมมุติเท่านั้นเองที่เราอยู่ร่วมกัน ในหลักธรรมแล้วเราต้องจัดการตัวเราตั้งแต่ ตัวใจข้างในโน่นเข้ามาแก้ไขอะไรจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ประโยชน์ระดับไหนประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ต่ำประโยชน์สูง ประโยชน์จนหลุดพ้น จนไม่กลับมาเกิด สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อนะได้เท่าไหร่ก็เอาอย่าว่าไม่ทำ